ให้มันมั่งมีสีสุขสุขผู้สุขนะบ้านเจียนวิญญาณของคุณแม่ของเราตะก่อน
อันพ่อพ่อใหญ่ซื้อพ่อใหญ่
ได้พวงพรมภักดีค่ะ
พ่วงเออ
นี่เจ๊แต่สองกอง
แม่ใหญ่กาสีแม่พ่อใหญ่พ่วง
พวงพรมภักดี
กาสีและกาพ่วงพ่อใหญ่พ่วงเนาะ
เอาละพี่น้องจังว่าดึกมาแล้วนะหมอกว่าห้วยหำคนฟังลำกันหูหอยอ่อนแห้งอยู่ลา เหลือแต่สักข้าเจ้ากองบุญที่ท่านทอดอุทิศสายาดน้ำไปให้เจ้าผู้ตายละคุณแม่กับคุณพ่อของเฮาเอ๋ยพ่อใหญ่พ่วงพมบากดี ละแม่ใหญ่กาสีละพมบากดีสองคนนี้ไปสถิตอยู่ยังหนแห่งทางใดขอเทพารักให้ซอยตามน้ำเอิญสั้นมาโมทนาน้อมจิตใจ อย่าประมาทมือนี่ญาติพี่น้องเตรียมพร้อมสู่สู่แนวครบเครื่องแล้วผ้าผ่อนแพร่พันเป็นอาหารหวานข้าว เครื่องสินละของตนจังว่าสาธุเด้อคอยองค์อินเจ้าเทวาผู้วิเศษกดีดอนนำมาความข่าวนี้ไปให้สาธุนาน ละคุณพ่อพ่วง พ่อภาคี ละคุณแม่กาสีแม่ไปสถิตอยู่ดังหนแห่งทางใดหรือไปเป็นเทวาอยู่บนสวรรค์บนหรือว่าไปหมกมุ่นละเวจีจุ่มจมขอสุมเทพตอนไตผู้ดึงขึ้นละสูงมา หรือว่าไปเกิดกรรมสั้นตั้มเดียราชานก็ดีดอนขอได้พระอารักษ์ให้ซอยตามน้ำพื้นละเชิญนดวงวิญญาณนั้น สารันเปือน จะเฝ้า ฟัง ให้มาฟังขลูกเต้าขน้ำเมิน แม่นแอวกวนสายนวลนวล โอ้ยน้อยนาง เอาทุกที่ด่วนธรรมราชทั้งเกียรติให้เสด็จมาเลยด่วนบาลันนอเดี๋ยวนี้ข้าขอดอละนี้คำดินแดนจากพื้นแผ่นท้าวบุญสงกงบาลีผู้มีฤทธิ์เดชกายมาคำมาสอยกันขอแม่ธรณีเจ้าผู้มีคุณนั้นประเสริฐน้ำเอาย่างหยาดย่อยพ้อยบุญจะลังลงน้ำนี่ของกันแล้วแสนสะอาดบริสุทธิ์เป็นน้ำหลวงมโนใน โนในพองใสเสร็จแล้วเอามาลิ้นลงพื้นปัตตภีโลกลุ่มให้ซุ่มญาติพี่น้องของเจ้าได้รับเอาตื่นนุ่งเศร้าตักบาตรจังหันให้พระสงฆ์สังโฆผลทรงพรเนาตอนเศร้า จังว่าสาธุเด้อขอให้วิญ ญาณเจ้า ผู้ใจไป ให้งูเมือเนดอน
ตีของเลยนะครับ
โมทนารับน้องเอาดอนยาสุลืม
ถาเด้อ
ฟ้ามืด กองบุญสาราทุนหลวงหลาย